สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาติดตามช่องลุงโจ้เจอร์นี่กัน รายการนี้ลุงโจ้จะมาเล่าเรื่อง หลอนๆจากประสบการณ์จริงหรือจากประสบการณ์ของพรรคพวกเพื่อนฝูง ที่ได้ประสบเรื่องหลอนๆมาในรายการลุงโจ้เล่าเรื่องหลอน ก็ จะเล่ากันให้ฟัง ลองฟังกันดูนะครับ ลุงโจ้ มีอาชีพหลักก็คือเป็นคนทำหนังสารคดี และละครซีรีส์ ทำอาชีพนี้มาตั้งแต่อายุ 20 กว่า จนถึงวันนี้ มากกว่า 40 ปี ผ่านเรื่องราวและประสบการณ์มามากมายที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เก็บไว้ในใจคนเดียว นี่เป็นโอกาสที่ดีที่ลุงโจ้มาทำรายการ ลุงโจ้เล่าเรื่องหลอน จึงเอามาเล่าให้ฟัง เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ลุงโจ้ได้รับมอบหมายให้เป็นโปรดิวเซอร์ ควบคุมการผลิตละครให้กับสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง ละครชื่อว่าปาตานีที่รัก ปาตานีเนี่ยก็หมายถึง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ละครเนี่ยก็เป็นเรื่องของหญิงสาวที่ตามหารากเหง้าของตัวเอง เธออยากรู้เรื่องราวของครอบครัวเธอซึ่งอยู่ที่นราธิวาส เป็นละครแบบที่เราเรียกกันว่า road movie คือเป็นแนวเดินทางและแนวผจญภัย เรื่องราวเกิดขึ้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในครั้งนั้น ลุงโจ้และทีมงานอีก 3 คน ได้แก่ ลุงเปียก คนขับรถ เอกเป็นโลเคชั่น คือคนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสถานที่โดยตรง เบิ้มเป็นช่างภาพที่จะเก็บภาพต่างๆ เพื่อสรุปว่าเราจะถ่ายที่ไหนกันบ้าง และติดต่อกับเจ้าของสถานที่อย่างไร แต่เรื่องที่ลุงโจ้จะเล่านี้ มันไม่เคยลืมเลือนไปจากความทรงจำของลุงโจ้เลย ที่นั่นก็คือ ป่าฮาลาบาลา ป่าฮาลาบาลา หรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา เป็นป่าที่ใหญ่มาก โดยกินเนื้อที่บริเวณจังหวัดยะลาและนราธิวาส เป็นป่าที่ยังคงอุดมสมบูรณ์มาก อาจเพราะอยู่ไกล ผู้คนยังไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนัก ป่าฮาลาบาลา มีพันธุ์พืชหายากมากมาย ตลอดจนสัตว์ป่าจำนวนมากอาศัยอยู่ เช่นช้างหรือพวกนกเงือก และเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ก็เกิดขึ้นที่ป่าฮาลาบาลา วันนั้นรถตู้ของทีมสำรวจมาถึงที่พักในเขตของป่าฮาลาบาลาก็เย็นแล้ว เราได้เข้าพักในบ้านที่ให้บริการนักท่องเที่ยวของทางอุทยาน ลุงโจ้เหนื่อยกับการเดินทางทั้งวัน จึงขอตัวเข้าห้องนอนก่อน ส่วนลุงเปียกและเอก นั่งพักและหยิบเบียร์กระป๋องที่ตุนมาออกมานั่งดื่มที่ริมระเบียง ส่วนเบิ้มช่างภาพหนุ่มหล่อ และมีนิสัยออกจะเจ้าชู้ เบิ้มไปทำงานที่ไหนก็มักจะมีสาวๆกรี๊ด และหลายครั้งที่ตกลงปรงใจเป็นแฟนครั้งคราว แฟนครั้งคราวก็หมายถึง คบกัน 1-2 เดือนแล้วก็เลิกลากัน เบิ้มก็จะไปหาสาวคนใหม่ ตามวิถีแห่งชีวิตและการทำงาน เบิ้มหยิบกล้องคู่ใจ บอกว่าจะไปหามุมเด็ดๆถ่าย ลุงเปียกจึงปรามว่า เฮ้ยไอ้เบิ้ม ดึกแล้วมึงจะไปไหนอีกวะ เบิ้มกล่าวสวนว่า อ๋อ ผมจะไปลองกล้องใหม่ตัวเนี้ย มันบอกว่าสามารถถ่ายภาพกลางคืนได้ เกรนไม่แตก และผมอยากจะเก็บภาพ stock shot บรรยากาศกลางคืนไว้ด้วยอะครับ เสียงพี่เอก location กำชับมา เอ้ย มึงอย่าไปไกลนักล่ะ เดี๋ยวเสือลากไปแดกซะหรอก อ๋อ ผมจะเดินเล่นแถวนี้ล่ะพี่ เดี๋ยวก็มาแล้ว เบิ้มตอบพวกพี่ๆ ลุงโจ้เหนื่อยมาก พออาบน้ำเสร็จก็เข้านอน ลุงเปียกกับเอกก็กินเบียร์และสูบบุหรี่อยู่พักใหญ่ และขอตัวเข้านอน ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นปกติ ยังไม่สว่างดี ลุงเปียกมาเคาะประตูห้องผมเสียงดัง พี่โจ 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 ตื่นขึ้นเร็ว ตื่นขึ้นเร็ว เกิดเรื่องแล้ว ผมสะดุ้งตื่น กระเด้งตัวจากที่นอน ทั้งที่ยังงัวเงียอยู่ พี่ ไอ้เบิ้มเป็นอะไรไม่รู้ นอนหน้าบ้าน ไข้ขึ้น ร้องกลัวแล้ว กลัวแล้ว อ้าว ชิบหายละ สิ้นเสียง ผมรีบเดินออกมาดูเบิ้ม เห็นเอกประคองเบิ้มอยู่ เบิ้มอยู่ในลักษณะตาลุกโพลง ผมซึ่งสั้นอยู่แล้วก็ลุกตั้งชัน ตัวร้อนมีไข้ เบิ้มตะโกนไม่หยุด พร้อมยกมือไหว้ กลัวแล้ว กลัวแล้ว อย่าทำอะไรฉันเลย ไม่เอาแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อยฉันไปเถอะ เบิ้มยังคงร้องเสียงหลงและตัวสั่นเทา พี่เปียกว่า เอาไงดี ลุงโจ้จึงบอกว่า เราเอาเข้าอนามัยใกล้สุดแล้วกัน เอกโทรไปหาเจ้าหน้าที่ที่อุทยานเลยว่าไปที่ไหนดี เอกตอบครับ พวกเราพาเบิ้มไปอนามัยที่ใกล้ที่สุดในอำเภอแว้ง คุณหมอให้เบิ้มนอนพัก ฉีดยาและให้น้ำเกลือ คุณหมอบอกว่า ควรให้เบิ้มพักผ่อนก่อนสักวันสองวัน พวกเราจึงกลับเข้าที่พักที่ในเขตป่าฮาลาบาลา เมื่อถึงบ้านพัก เจ้าหน้าที่อุทยานก็เข้ามาพบ ผมว่าคงเจอญินแล้วล่ะ พวกเราต่างสงสัยกัน ญินคืออะไรครับ เจ้าหน้าที่จึงเล่าให้ฟังว่า ญิน คือวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับที่อธิบายไม่ได้ในศาสนาอิสลาม เป็นความเชื่อของชาวมุสลิม พวกเราเจอกันบ่อย แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเขาก็ไม่มีอะไร น้องผู้ชายคงไปทำอะไรที่ลุ่มล่ามเข้า ญินก็เลยปรากฏตัวหรือให้เห็น ถ้าแค่เจอก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่บางคนถูกญินเข้าสิงนี่สิ เรื่องใหญ่ พวกเราฟังและถึงกับมองหน้ากันด้วยความแปลกใจและสับสน ลุงโจ้เองก็สับสนและเป็นห่วงเบิ้มอยู่เช่นกัน ในฐานะหัวหน้าทีม แล้วลูกทีมมาเจอกับเรื่องเหล่านี้ แต่การทำงานก็ต้องดำเนินต่อไป ทีมงานพวกเราที่เหลือก็ทำงานต่อ โดยไปสำรวจเส้นทางสถานที่ต่อ เช่น ต้นกระพงยักษ์ ถ้ำเหมืองโต๊ะโมะเป็นต้น 2 วันต่อมา เอกติดต่อไปหาคุณหมอที่อนามัย คุณหมอบอกว่าเบิ้มอาการดีขึ้นแล้ว พอดีกับที่พวกเราทำงานเสร็จเรียบร้อย จึงเดินทางกลับไปรับตัวเบิ้มที่อนามัย แล้วพวกเราก็เดินทางกลับที่กรุงเทพกัน ระหว่างเดินทางลุงโจ้จึงสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเบิ้ม เบิ้ม เป็นไงบ้างวะ เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เบิ้มตอบเบาๆ ได้ครับพี่ เบิ้มเล่าให้เราฟังว่า วันนั้นผมเดินไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะ เพราะอยากได้รูปบรรยากาศตอนกลางคืน ผมเดินไปสักพักเดียว แต่ทำไมก็รู้สึกว่ามันไกลจากบ้านพักของเรา บรรยากาศรอบๆมันก็เปลี่ยนไปหมด มันกลายเป็นป่ารกมากเลย รอบตัวผมก็เป็นต้นไม้ใหญ่แทบทุกด้าน มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องมาทำให้เห็นแสงรำไรเล็กน้อย ผมรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาอย่างเฉียบพลัน และอยากกลับห้องพักแล้ว แต่หาไม่เจอเหมือนผมจะหลงป่า ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ และดูเหมือนว่ามีการเคลื่อนไหว ผมขยับกล้องขึ้นมา ผมนึกในใจว่าผมคงเจอเสือหรือสัตว์ป่าอะไรสักอย่าง ผมค่อยๆย่องเข้าไปแอบดูอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ หวังว่าจะได้ภาพเด็ดๆเอาไปอวดเพื่อนๆ แต่มันไม่ใช่สัตว์ครับ มันกลับกลายเป็นหญิงสาวสวย แต่งตัวแบบสาวมุสลิม ความแรดของผม เห็นผู้หญิงสาวสวยจึงเดินตรงเข้าไปหา น้องคนสวย มาทำอะไรอยู่ที่นี่จ๊ะ ผมถามเธอ เธอก็ตอบว่า บ้านหนูอยู่ที่นี่ ผมถามกลับว่า อยู่ที่ไหนล่ะ ไม่เห็นมีบ้านคนเลย เธอกลับตอบว่า ต้องเดินไปอีกหน่อยจ้า เธอยิ้มหวานให้ผม พี่มาทำอะไรที่นี่ล่ะ ความเหี้ยของผมเอง เจอสาวสวยในป่า ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ป่าของผม ผมคิดว่าเธอให้ท่าผมแน่ พี่มาทำละคร หนูอยากเป็นดาราไหมล่ะ อยากสิคะ เป็นดาราต้องทำไงบ้าง ง่ายมาก เดี๋ยวพี่จะสอนให้ แต่หนูอยากกลับบ้านแล้ว เธอโปรยออกมา ผมตอบทันใด ได้สิ เดี๋ยวพี่ขอไปส่งนะ ไม่เป็นไรค่ะ พี่หนูกลับเองได้ หญิงสาวตอบ ว่าแล้วเธอก็เดินนำหน้าไป ผมไม่รอช้าเดินตามเธอไปติดๆ แล้วน้องอยู่บ้านกับใครล่ะ เธอตอบมา หนูอยู่คนเดียวค่ะ สิ้นเสียง ความชั่วขึ้นมาปกคลุม คิดว่ามาทริปนี้ก็โชคดีสุดๆ ได้ลองลิ้มชิมรสสาวมุสลิม พอผมเดินตามเธอไป ในขณะที่มือหยิบกล้องของผมขึ้นมา ผมเปิดกล้องและเปิดแฟลชขึ้นมา เตรียมพร้อมที่จะถ่าย กะว่าจะเซอร์ไพรส์เธอ แล้วก็อยากเก็บภาพเธอไว้ ผมตะโกนเรียกเธอให้หันมา น้อง น้อง หญิงสาวในชุดมุสลิมหันมา ผมหยิบกล้องขึ้นมากดชัตเตอร์ แล้วแสงแฟลชก็แวบขึ้นมา ตาผมที่ช่องมองภาพของกล้อง ทำให้ผมช็อก ขนลุกขึ้นมาทั้งตัว สิ่งที่ผมเห็นในกล้องก็คือ หญิงแก่หน้าอัปลักษณ์ผมยาวหันมาเสยะยิ้มให้ผม จากนั้นผมก็ไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ที่อนามัยแล้วครับพี่ ลุงโจ้รีบบอกว่าไหนเอากล้องมาดูซิมีภาพอะไรบ้าง พวกเราหยิบกล้องมาเปิดดู แต่กลับไม่มีภาพอะไรเลย แต่ละเฟรมกลายเป็นภาพดำมืด เรื่องนี้จึงเป็นปริศนาดำมืดที่ฝังอยู่ในใจลุงโจ้มานาน ไม่มีวันลืม และเป็นบทเรียนที่ดีว่า เราไปที่ไหนควรเคารพเจ้าของสถานที่ และสำหรับหนุ่มๆจอมเจ้าชู้ อย่าไปทำอะไรลุ่มล่ามโดยไม่ดูตาม้าตาเรืออาจจะเจอเข้าอย่างเบิ้มก็ได้ สำหรับวันนี้ลุงโจ้เล่าเรื่องหลอน ก็ เรื่องราวก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะฟังอีกก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ลุงโจ้ด้วย เราก็จะมีเรื่องหลอนๆอย่างนี้มาเล่าให้ฟังอีก รับรองว่าสนุกแล้วก็ ตื่นเต้นแน่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ